สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมีนธาตุน้ำค่ะ กับ รอค่ะ รอคนรักเก่า จะมาไหม หรือไม่ต้องรอ รอเพื่ออะไร หรือรอ คนรักใหม่ จะมีไหมนะคะ เมื่อไรเธอจะกลับมา เกินเจ็ดคำนี้ก็ลิขสิทธิ์เลยนะนะ เริ่มกันเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ติดตามกันสม่ำเสมอค่ะ มีความสุขทุกท่านค่ะ กายใจแข็งแรงค่ะ ราศีมีนธาตุน้ำค่ะ อืม ฉลองแล้วค่ะ ฉลองกับการงาน สมดุลลงตัวแล้วค่ะงานนี้ กัมมะมาทับลัคนานะคะ ด้วยประสบการณ์ความรู้ความสามารถการเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ งานนี้ก็สำเร็จ ทำงานใหญ่ใจนิ่งนะคะ งานนี้ก็ติดต่อ กับญาติมิตรใกล้ๆค่ะ รุ่งเรือง มาได้ งาน การโยกย้ายถิ่นฐาน คนต่างถิ่นค่ะ เป็นนักการเมืองนักปกครองนะ คนเก่งค่ะ มุ่งมั่นไปที่ การที่จะ ได้หุ้นส่วนนะคะ มีแล้วค่ะ ได้พบกับ มิตรนะคะ เจอแล้วค่ะ แต่งงานแล้วค่ะ สมรสสมรักนะ ตามประเพณีแล้วค่ะ อยู่กันยั่งยืนจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะ มีเจ้าของแล้วค่ะ โชคดีที่สุดนะคะ วันเวลาผ่านพ้นไปนะคะ นี่อยู่ใกล้แหล่งน้ำค่ะ เวลาแก้ไขปัญหา ให้เวลาเยียวยาได้ทุกสิ่ง ชีวิตลงตัวแล้วค่ะ สมดุลลงตัวทั้งการงานและชีวิต ทำงานไปด้วย พักผ่อนไปด้วย กับครอบครัว ทำการงานก็มีความโดดเด่นเป็นตัวไม่เหมือนใคร เป็นตัวตนของของตนเองค่ะ ไม่ประมาท ก็จัดกลุ่ม งานของตนเองเลย ผู้คนหลั่งไหลมานะคะ คนต่างถิ่นค่ะ มฤตยูลึกลับ การบริหารปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลง ก็มีการเงินรุ่งเรืองมากชัยชนะที่ได้มา อยู่บนพื้นฐานของ เหตุและผลนะคะสมองดีปัญญาดีก็ได้เริ่มต้นการค้า มีผู้สนับสนุนก็เริ่มต้น ที่ก้าวแรกนะ ก็ยังคงส่องอยู่นะ ส่องคนไกลค่ะนะ มีคู่แล้วนะคะแต่ ยังส่องอยู่ ส่องจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรนะ ฉันจะได้เจอ <coughs> ดูค่ะคนรักเก่า อืม คนรักเก่านี่ก็เขาอารมณ์ขี้เล่นนะคะ อารมณ์สวิงค่ะขึ้นขึ้นลงลงคนต่างพื้นที่ค่ะ อืมอ่อนวัยกว่าค่ะเขาก็นี่ก็แต่งงานแล้วนะคะ แต่พบคู่แล้วค่ะคู่เขานี่ก็ คู่คนไกลมีการเงินเข้ามาด้วยมีสัตว์เลี้ยงแสนรัก ได้คู่แล้วค่ะ อ่อนวัยกว่าค่ะมีบุตรแล้วค่ะ พบรักกับคนที่ผ่านความรักผิดหวังมานะคะ เออเขาก็ผิดหวังเหมือนกันแหละนะไม่น่าเลยว่าเงี้ยเขาคิดถึงชาวมีนนะคะ นะ กิจวัตรประจำวันเมื่อหลบ ลี้ หนีหน้าผู้คนไปแล้ว เวลาอยู่ลำพังก็คิดถึงชาวมีนนะคะคิดถึงอดีต ความคิดจิตฟุ้งซ่านนะคะ อารมณ์สวิงค่ะ รอคอยเพียงแต่เธอ กลับมาหาฉันอีกสักทีส่องกันค่ะ คนรักเก่านะ การงานนี้ก็ ไม่เสถียรนะคะ เพราะว่ามุ่งนำพาอารมณ์ความคิดถึง อยู่กับอดีตค่ะ งานทางไกลงานติดต่อกับผู้คน มันรู้สึกวังเวงเมื่อขาดเธอนะชาวมีน งานนี้ก็ สมดุลลงตัวกับชีวิตนะงานนี้รับราชการทำมายาวนานแล้ว แต่ ปรารถนาชาวมีนมาร่วม ด้วยช่วยกัน สร้างสรรค์งานนี้นะคะ อันนี้ต้องปรับตัวเข้าหากับ สิ่งที่ตนเอง เลือกเองนะกิจวัตรประจำวัน กรรมอาชีพปัจจุบันกรรมนะคะอันนี้มีผู้คนบริวารหลั่งไหลมา ชุมนุมฟูนมูลณหลักแหล่ง ที่ทำกินนะคะ งานสำเร็จแล้วมีญาติมิตรบริวาร เพื่อนเก่าที่คุ้นเคยนะคะ เขาไปแล้วไปรับไม่กลับมาค่ะ ทั้งคู่เนี่ยมี ปัญหาขัดแย้งกันเพราะดำเนินชีวิตด้วยความประมาทนะคะ เข้าหาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะเหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังค่ะให้กำลังใจชีวิตอยู่กับสิ่ง ที่มีนะคะ ปรับตัวเข้าถึงลึกซึ้งผันแปรเช่งแล้วนะคะมีบุตรหลาน แม้จะไม่ถูกใจ ก็นำพาให้ชีวิตได้พบกับการเปลี่ยนแปลงได้พบคู่แล้วนะคะ รูปเธอตั้งอยู่หัวนอนและใต้หมอนก็มีอีกหนึ่งใบ มาดูคนรักใหม่ค่ะ นะนี่แหละคนรักใหม่นะ คนรักใหม่ผู้เฉลียวฉลาดทำการค้านะคิดสร้างสรรค์อะไรลงมือทำ ด้วยประสบการณ์นะมีคู่แล้ว การเริ่มต้นนี้ เริ่มต้นด้วยประสบการณ์นะมีคู่มีคนรักแล้วนี่แหละ เนี่ยคนรักใหม่ เป็นเม็ดที่ดี การติดต่อสื่อสารพูดคุย กับคนรัก มีการเงินใช้ไม่ขาดมือนะเขาเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาได้ ของขวัญของรางวัลให้กับชีวิตนะคะการที่ได้มาพบคู่นะคนเก่งนะคะ การงานมั่นคงค่ะ บริหารการงานเอง มีการเงินเก็บออมเหนียวแน่นเลยค่ะ มีครอบครัวค่ะคนไกลค่ะ รักใครก็รักจริงหวังแต่งนะคนท้วมๆหน่อยนะคนไกลนะ คนเฉยนะคะใจดีมีเมตตา รับผิดชอบชีวิตเป็นคน นิ่มนวลอ่อนโยนนะคะ มีสัตว์เลี้ยงสันรักได้แต่งงาน แต่งงานกับคนไกล นี่ก็รวยค่ะเขาเป็นเศรษฐีนะ คนอบอุ่นอ่อนโยน รักครอบครัวค่ะนี่แหละคู่นี่แหละอย่าไปส่องเลยกับคนเก่า หน้าห้องน้ำนั่นไง รูปถ่ายฉันวันเลี้ยงส่งเธอ นะ คนรักใหม่ค่ะดีมาก มีพรหมวิหารธรรมค่ะ มาพบคนที่ มีจิตวิญญาณนะเติมเต็มความเป็นมนุษย์นะคะ ใจดีอบอุ่นค่ะพบแล้วค่ะอยู่กันยั่งยืนยง ราศีมีนค่ะ Strength แข็งแกร่งมีพละกำลังนะคะชายแข็งแกร่งหญิงเข้มแข็งค่ะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะมีครอบครัวพันธะผูกพันมีคู่แล้ว มีด้วย ความคิดวางแผนปัญญาความสามารถนะรู้คุณค่าของตนเองให้ของขวัญรางวัลกับชีวิตนะคะอันนี้ ให้คำแนะนำแนวโน้ม ให้กับชาวมีนนะคะ ชนะใจตนนะคะอดทนข่มกั้นปรารถนาสิ่งใดได้แล้วค่ะทั้งคนรัก การงานนะงานนี้งานสุขภาพร่างกายกำยำแข็งแรงนะการลงทุนนี้สำเร็จนะคะได้ลาภใหญ่ค่ะ มีการเงินดีมากค่ะร่ำรวยเป็นเศรษฐี ฝันเป็นจริงไล่ล่าทำความฝันสำเร็จนะคะ ความฝันเป็นรูปเป็นร่างนี่แหละนะความรัก นะได้พบรักกับการได้เปลี่ยนแปลงชีวิตแล้ว คนเก่งนะคะทำงานใหญ่ใจนิ่งชัยชนะที่ได้มา สำเร็จนะคะ เป็นข้าราชการทำการงานบริหาร องค์กรห้างร้านนะรวยไปอีกนะคะ รวยแล้วค่ะ การเงินรุ่งเรืองมาก การลงทุนการค้าเลือดลมดีแข็งขันขยัน ปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงนักการเมืองนักปกครองคนเก่งนะคะ ทำงานใหญ่ใจนิ่งความสุขุมความรอบคอบ ใช้ เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะคะสิ่งที่ได้มาได้ตามใจที่ปรารถนาวางแผนเอาไว้ ชัยชนะ ก็ชนะใจตนนะ มีบุตรหลานบริวารมากมายเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย ก็ ยังคง ตามติดให้กำลังใจนะคะ เธอสั่งให้รอฉันก็รอ ยังมีจุดหมายไม่ต้องรอแล้วค่ะ มีคู่แล้วค่ะ คู่แท้ รักแท้เลยนะคะ ได้พบกับคนรัก เหมือนปาฏิหาริย์ปรากฏค่ะ รักปาฏิหาริย์ รักทางไกลค่ะ Power มีพละกำลังนะคะไม่ทำร้ายใครไม่ทำร้ายตนเองมีแต่ดูแลญาติมิตรบริวารด้วยพละกำลังที่เข้มแข็งทั้งกายและจิตใจ Freedom อิสระเสรีเหมือนนกน้อยโบยบินออกจากกรงขังสู่โลกกว้าง Healing เยียวยารักษากายใจตนเองแล้วนะคะไม่มีใครกินยาแทนเราโปรยสิ่งเก่าๆไหลออกสู่แม่น้ำเมื่อเยียวยาตนเองแข็งแกร่งแข็งแรงกายใจแล้วก็แบ่งปันให้กับญาติมิตรต่อไปค่ะ เป็นผู้ได้รับชัยชนะจาก การที่ เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ได้พบกับ คนรักที่ เข้มแข็งนะคะ คู่บารมีค่ะ